ท่านดมยาดมไป3 รอบแล้วนะฮะ <laughs> ท่านสะดวกใจจะฟังไหมฮะฟังหน่อยไหมครับหรือว่า
ก็พี่ไม่รู้ว่าเขาจะพูดยังไงคือ ก็ลองดูฮะลองดู
อ่ะลองฟังดูนิดนึงครับ
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นสส
อืม
ใช่ยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่พรรคก้าวไกลด้วย เขาไม่ได้แนะนำตัว แต่เขาแค่เดินมาแจกโบชัวแล้วก็เห็นว่ารองเท้าเขาเปื้อนไง
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นช่วงที่เขามาหาเสียงก็ช่วงนี้เดือนนี้แหละเดือนประมาณก่อนเลือกตั้งประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละฝนมันตกเลยแล้วก็ รองเท้าเขาก็เหยียบแต่แบบ มีแต่ดินไงพี่ก็เลยเห็นว่าไอ้รองเท้ามันเปื้อนพี่ก็เลยเห็นทำความสะอาดให้ไงแต่ตอนนั้นก็แค่ถามว่า ตอนที่เช็ดรองเท้าให้ก็ถามว่า เขาบอกว่าเขาเป็น ผู้สมัครสสเขาบอกเขา พี่ก็เลยถามเขาว่า เบอร์อะไรเขาไอ้น้องผู้หญิงเขาก็ตอบว่าเบอร์7ผมเลือกนะผมเลือก ก้าวไกลอยู่แล้วผมเลือกพิธาอยู่แล้วแต่ว่าสสคนไหนก็แล้วแต่ที่อยู่พรรคก้าวไกลผมก็เลือกคนนั้นอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นคุณกฤษนะครับ ก็รู้สึก เสียใจนะ
อืม
รู้สึกเสียใจแทน ชาวศรีราชาทุกคนนะ
อืม
ครับเพราะจริงๆเราก็ ชาวศรีราชาเขาก็เลือก พรรคก้าวไกลอยู่แล้วตอนนั้นยังไม่รู้เลย
ฟัง
นี่ก็เป็นแค่เสียงส่วนหนึ่ง
เออ
นะครับที่พูดออกมา
คือเราก็ต้องยอมรับ ในกับการกระทำที่เรา กระทำไปตัดสินใจไป ค่ะ ก็ต้องยอมรับ กับ
ครับ
กระแสที่กับที่ความคิดของพี่ตั้มที่เขา ได้พูดออกมา ก็
อืม
ประมาณนั้นเลยแต่คือก็ถึงแม้ว่าพี่ตั้มจะไม่เลือกเราแต่เราก็ยังไปหาพี่ตั้มอยู่ดี
อืม
<laughs> ก็ยังไปคุยเดี๋ยวก็คงต้องไปคุยกันอยู่ดีคือเรายังไม่มีเวลาไปคุยกับแก
ครับ
ว่าเหตุผลคืออะไรแกก็คงยังไม่รู้หรอก
ครับ
ครับ
อืม